สวัสดีค่ะ ใครที่กำลังหาข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับการ ศัลยกรรมหน้าอกนะคะ ก็ของหงอ่ะจะมาแชร์ประสบการณ์ที่เกี่ยวกับการไปทำหน้าอกนะคะ ที่ประตูน้ำโพลีคลินิกนะคะ กับหมอเทพนะคะ ก็ ก่อนอื่นเลยอ่ะจะแนะนำอย่างนี้นะคะว่าใครที่อยากจะทำนะคะ ต้องมีบัดดี้หลังจากผ่าตัดเสร็จแล้ว1คนนะคะ ซึ่งคนนี้จะต้องมีเวลาในการดูแลเราได้นะคะ เพื่อว่า อย่างแรกเลยก็คือเขาอะ ต้อง อุ้มเราพยุงเรานะคะ จากเตียง ได้นะคะ ก็คือตรงเนี้ย ต้องคนแข็งแรงเนาะ พยุงเราลุกนะคะ แล้วก็ให้เรานอนบนเตียง เพราะเราจะไม่สามารถ ลุกนั่งเองได้ในช่วงแรกนะคะ หลังจากที่เราผ่าตัดนะคะ ตรงเนี้ยสำคัญที่สุดนะคะ เพราะว่านอกจากลุกกับนอนเนี่ยนะคะ ก็จะมีอีกอันนึงก็คือแขนเรานะคะ มันจะ เหมือนกับเจ็บนะคะ มันยังใช้งานได้ไม่ดีนะคะ ก็คืออย่าง ให้เรามาฉีดก้น บีบอะที่ฉีดก้นอะไรเงี้ย ที่ฉีดน้ำอะนะคะ เราก็จะทำไม่ได้นะคะ มันเจ็บ มันคือถ้าเกิดเราไปกระดิกอย่างเงี้ย มันเจ็บปลื้ดมาถึงหน้าอกเลยค่ะ มันเจ็บมาก คือตรงเนี้ยต้องมีคนที่แบบดูแลเราได้ แม้กระทั่งฉีด ก้นอะไรอย่างนี้เลยนะคะ ก็ช่วงแรกอะ มันก็จะเป็นแบบลำบากอยู่นะคะ ประมาณ 3 วันแรกอะ 3 วันแรกให้ทนให้ได้นะคะ เพราะมันจะเป็นช่วงที่เจ็บที่สุดนะคะ แต่ถ้าเกิดใครอะที่ 3 วันอะยังรู้สึกว่ายังเจ็บอยู่เลยยังไม่หายนะคะ คือให้คิดไว้ก่อนเลยว่า นมตัวเองมีปัญหา อาจจะนะคะ โดนฉีดยารอบนม ได้เลยนะคะ เหมือนหง อย่างหงอ่ะ 3 วันแรกอ่ะ ก็เจ็บใช่ไหม หลังจาก 3 วันก็ยังไม่หายอีกทุเลาเลยอะไรเงี้ย จนมันจะประมาณ 7 วันอ่ะ เขาจะนัดนะคะ เพื่อไปตรวจ นมอีกทีนึงอ่ะ แล้วก็ปรากฏว่านมนะคะ อักเสบนะคะ ก็คือมันบวมหรือเขาเรียกว่านมลอยอะไรเงี้ยนะคะ ก็จะโดนฉีดรอบนมเลย เข็มใหญ่มาก เข็มน่ากลัวมากนะคะ อันนี้ก็ถ้าเกิดใครไม่หายภายใน 3 วันอ่ะ ให้คิดไว้เลยว่า ต้องโดน หลังจากที่เราผ่าตัดเสร็จเนี่ย เราจะรู้สึกมือเนี่ย มันจะเหมือนมีไฟช็อตตลอด ทั้งแขนเลย ตั้งแต่มือไปยันแขนยันนมเนี่ย คือช่วงเนี้ยมันจะมีอาการเหมือน ถูกไฟช็อตนะคะ แล้วก็หัวนมเนี่ยจะมีอาการชาจะไม่รู้สึก จะแบบว่าเหมือนเส้นประสาทมันถูกตัดขาดไปอะนะคะ มันก็จะไม่มีความรู้สึกเลยอะไรอย่างเงี้ย ปัญหาที่เจอก็จะประมาณนี้ แล้วก็จะมี อาการที่คนเป็นกันเยอะๆนะก็จะขึ้นผื่นนะคะ ผื่นก็จะขึ้นแถวๆบริเวณนมบริเวณหน้าอกนะคะ หลังอะไรเงี้ยก็จะมีประมาณนี้นะคะ ช่วงบนจะไม่มีแบบ ผื่นลามทั้งตัวนี้จะไม่มีนะคะ แล้วก็ของหงก็คือจะเป็นเหมือนอาการแพ้ยาสเตียรอยด์ก็คือหน้าจะบวมเป็นกลมเลยนะคะ เป็นดวงพระจันทร์อย่างนั้นนะแต่ตัว ก็คือจะเป็นตัวเหมือนเดิมแต่บวมแค่หน้าอะไรแบบเนี้ย แล้วก็จะมีอาการที่แบบว่ากินอะไรก็อร่อยไปหมด กินเยอะนะคะ แล้วก็ หิวอยู่เรื่อยๆเลยนะคะ วันหนึ่งกิน 7-8 มื้อเนี่ยคือสบายมากนะคะ ไม่รู้จักอิ่มเลย คือไม่รู้จักอิ่มเลยจริงๆนะคะ ก็คือกิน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 ไป ข้าวต้มเปล่าๆนะคะ ก็ยังรู้สึกว่ากินอร่อยเลย ไม่ได้ปรุงอะไรนะคะ ก็กินเข้าไปได้อยู่นั่นแหละ ทั้งๆที่ท้องเนี่ยป่องมากแล้วนะคะ แต่ปากเรามันไม่ยอมหยุดนะคะ ไม่รู้มันเป็นอะไร มันเป็นแบบนั้นนะคะ อันนี้คือผลข้างเคียงหลังจากที่เราผ่าตัดเสร็จจากประตูน้ำโพลีคลินิกก็จะมีประมาณนี้นะคะ อาการของเรานะ